ดีด้วยนะ วันนี้อยู่กับเกม Onepunchman The Strongest นะครับ อยู่กับในช่องTHA-NA Channel นะครับ ก็วันนี้นะผม ก็จะมาเล่น Onepunchman ที่แบบว่า กำลังมีกระแสดราม่านะครับ ว่าแบบ จะถูกปิดตัวอะไรเงี้ย ก็แบบมันเป็นเซิร์ฟเถื่อนนะครับ ที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวเนี่ยผมจะพาไปดูนะว่ามันแจกอะไรกันบ้างนะแบบแจกเยอะมากดู อันนี้อย่างแรกนะคือแบบ ดูดิแจกยิ่งกว่าเซิร์ฟไทยอะผมแบบเซิร์ฟไทยผมเห็นเล่นแล้วผมแบบท้อแท้เลยอะครับ แจกแบบ ตอนนี้แบบแจกแบบ โอ้โห กะคุ้มเลยนะครับผม ก็มันจะช้าหน่อยนะเซิร์ฟนี้มันแบบ มันมีอยู่2เซิร์ฟแล้วคนแบบเยอะมากนะแบบเข้ามาอัดกันมันทำให้เซิร์ฟหน่วงๆอะไรเงี้ย แล้วดูไปทางด้านกิจกรรมต่อไปนะแบบนี้ ก็อารมณ์เหมือนเซิร์ฟไทยเลยมั้งกิจกรรมแบบนี้แต่มันจะมีอันหนึ่งที่แบบแจกเพชรแบบ แจกเวอร์อะ ไหนวะนี่ ออนเนี่ยดูดิ500 500 500เนี่ย วันหนึ่งเก็บได้แป้ โคตรเยอะ เยอะจัด และที่สำคัญนี่คือไฮไลท์เลย ดูนี่คือไฮไลท์ของจริงเลยนะครับผม โอ้ยช้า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  คนมันเยอะแบบเยอะมันอัดกันมากอะ นี่ดูมันแจก ผมเซิร์ฟไทยเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ จับเลยนะแบบตัวดำพวกโบลอสเนี่ยผม เอาเก็บจับแค่ตัวพวก meta ปัจจุบันอะไรอย่างนี้มากกว่า รับไปเลย แจกโคตรเยอะนะครับ แต่นี้ผมที่มาผมมาเล่นนี่คือผมไม่ได้แบบว่าให้ไปสนับสนุนเซิร์ฟเถื่อนนะยังไงมันก็ต้องถูกปิดอยู่แล้วแหละแต่แค่ผมแบบมาเล่นคลายเครียดแต่มันแบบ มันแจกกับมันไม่เหมือนเซิร์ฟ มันก็จริงมันเป็นเซิร์ฟเถื่อนนี่แหละครับแต่แบบ มันแจกให้เราเล่นคลายเครียดได้แต่ยังไงมันก็ต้องถูกปิดตัวอยู่ดีนะก็ว่า ทางจีนนี่เขาแบบว่า เขาสั่งปิดเลยประมาณนี้นะก็เห็นบอกว่าจะดำเนินคดีผู้ที่เล่นเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับ แต่ ผมอยู่ไทยอะครับ ไม่น่าจะโดนหรอกมั้งผมแค่เข้ามาเล่นแบบผ่อนคลายสมองไง แล้วมันจะนานไปไหนวะเนี่ย โคตรจะนานเลย งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะโบลอสผสานไปเลยนะครับผม ก็ มันหน่วงจริงๆอะคนมาเล่นเยอะมากอะแบบเข้ามาอัดกันอะ โบลอสมาแล้วครับจังหวะนี้ เสียงต่อไปก็เป็นกาโร่นะครับที่เขาแจกมาให้นะครับ แล้วเขาก็แจกอันนี้มาด้วยนะ มีเพชรเท่าไหร่นะ เพชรหมื่นกว่าเม็ดไอ้ 8,000 นี่ แล้วก็แบงค์ แบงค์แจกมา2,888นะ แต่ของอย่างนี้มันก็แพงหน่อยอยู่แหละ แพงเลยอะ ดูดิ ไอ้นี่สัก 3,000 นะ ดูดิ แต่นี่พาไปดูนี่ การเติม คือเติมมาเนี้ยนะ แบบเปิดจนชาติหน้าดู 230 ใบ โอ้ my god นี่ไฮไลท์เลย ดูคูณ2 เติม 5,000 หยวนแล้วก็ 200,000 แล้วคูณ2 แต่ผมไม่แนะนำนะว่าให้มาเติม มันผมแนะนำให้แบบให้มาเล่นคลายเครียดดีกว่านะ ไม่ คือยังไงมันก็โดนปิดอยู่แล้ว แต่ผมมาแนะนำให้มาเติมเลยประมาณนี้นะ ก็นี่เดี๋ยว มาเดี๋ยวผมจะสุ่มกาชาโชว์เลยเอา ผมว่าเลทมันออกง่ายอยู่นะ ผมมีอีกเซิร์ฟนึงอยู่มันออกง่าย ผมเล่น2วัน SSR 7 ได้ 6-7 ตัวมั้ง ยุ่มเป็นที่ดวงผมไปแล้ว แต่มันจะช้าหน่อยตอนเปิดนะ เพราะว่ามันเซิร์ฟคนมันเยอะมากอะ มันมีอยู่แค่อยู่2เซิร์ฟเอง รอวนไป รอวนไป โอเค let's go ฮึบ เปิดโชว์ไปทีหนึ่งแล้วกัน เอาจริงผมก็แบบ ไม่ค่อยอยากจะสนับสนุนแบบเซิร์ฟเถื่อนนะ แต่คือ เอามาเล่นคลายเครียดได้นะ แต่ผม ไม่มีทางเติมแน่ แต่ถ้าใครอยากเล่นก็ ผมขอ 50 like แล้วกัน เดี๋ยวผมจะมาสอนดาวน์โหลดนะครับ แต่คลิปที่ผมสอนนี้ผมจะตั้งเป็นไม่แสดงอันนี้นะ สาธารณะนะ ต้องมีลิงก์ถึงจะเข้าไปดูได้นะครับผม ก็สุ่มไป เอา ปั๊บ ปั๊บ โอเค หมุนโคตรบ่อยเลยจริงๆเนี่ย เซิร์ฟคนมันเยอะ เปิดแบบ นัวเนียบึ้มบั้มซัมเบ้อะไรเงี้ย บึ้มบั้มซัมเบ้กันเลย ฮึบ อ๋อ ตัวอะไรจะมาเนี่ย ปั๊บ โอเค เป็น SR มานะครับ Beast King โอเค อีกสักหนึ่งโลไป แต่มันช้าตรงนี้นี่แหละ โอ้ย แต่ตัวมันแพงจริงนะ คือแบบตัวแดงใบละ600เพชร แล้วก็ตัวดำมันใบละ100แบงค์อะ เปิดแบบโอ้ย มันหน่วงอะคนมันเยอะแบบเยอะเลยอะ เอา SSR มานะครับ ลินลินนะผม เอาเลยผมลืมบอกนะตัว ตู้ตัวแดง ตัว ตู้ตัวแดงนะมีโบลอสมีคิงแล้วก็มีกาโลอยู่ในตู้นะครับ โคตรแบบอยากให้เซิร์ฟไทยเป็นแบบนี้มากเลยแบบน่าจะฟินน่าดูอะ แต่ก็ยังว่าเซิร์ฟไทยตอนนี้เห็นมีดราม่านี่อยู่อะไร จะเอาโซนิกมาปล่อยเดือนหน้าคือแบบ แอดมินมันจะสูบเงินเยอะเกินไปแล้วอะ โอ้ย นี่ก็ช้าเหลือเกิน โอเคเดี๋ยว ขอตัดไปเลยแล้วกันนะผมตัดแบบ โอเคก็ตัดมาตอนนี้เลยนะครับซึ่งแบบเมื่อกี้สุ่มกาชาแล้วแบบมันค้างนะเดี๋ยวผมจะไปดูนะผมได้ตัวอะไร ตัวใหม่ น่าจะ Hammerhead ป่ะ หรือว่าผมยังไม่ได้สุ่มอ่ะ เขาสุ่มไปแล้ว โอเคนี่ก็ประมาณนี้นะแบบ คือแจกเยอะมากนี่แล้วผมจะพาไปดูอะไร SSR บวกซึ่งเซิร์ฟไทยยังไม่มีเลยนะบาคุซันมีจักรพรรดิเด็กแล้วก็โบลอนนะ ซึ่งแบบมันแจกเยอะมากๆคือแบบ แจกงัวตายควายล้มอ่ะ ก็วันนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะผมแค่แบบมา ให้ดูนะแต่ถ้าใครอยากจะเล่นจริงๆนะครับ ผมขอ50 like เดี๋ยวผมมาสอนโหลดแล้วผมจะแปะคลิปที่สอนโหลดนะครับไว้ใต้ คลิปนี้นะครับไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับแต่เป็นคลิป ที่ไม่แสดงสาธารณะนะครับให้เข้าไปดูกันนะครับมีลิงก์ถึงจะเข้าไปดูได้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ขออภัยนะครับที่ เสียงอาจจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าผมอัดเป็นไมค์หูฟังไงผม ใช้โทรศัพท์อัดนะครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอ50 ไลค์เดี๋ยวผมมาสอนโหลด Let's go bye.